สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามากับช่องหนีเวรเที่ยวเดอะซีรี่ย์นะครับ คลิปนี้จะเป็น EP แรกของทางช่องเรานะครับ จากที่ได้ออกเที่ยวตามที่ต่างๆ แต่ไม่มีโอกาสได้ลงคลิปเนื่องจากอุปสรรคหลายๆอย่าง กล้องไม่พร้อมใช้งานบ้างละ แบตหมด กล้องไม่อ่านเมมบ้างละ ในที่สุดวันนี้ก็ได้มามี EP แรกกับเขาสักที เอาละครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ วันนี้เรามาประเดิม EP แรกด้วยการพาเพื่อนๆไปเที่ยวเขาช่องลมกันนะครับ เขาช่องลมจะอยู่ในจังหวัดนครนายกนะครับ ซึ่งในละแวกนั้นจะมีน้ำตกสาลิกา น้ำตกนางรอง แล้วก็น้ำตกวังตะไคร้ แล้วก็อีกหลายๆที่นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปกันเลยครับสำหรับวันนี้เราจะเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์คู่ใจของเรานะครับ กว่าจะออกจากบ้านได้ก็ปาเข้าไป 11 โมงนะครับ สำหรับเส้นทางที่เราจะไปจะใช้เส้นทางถนน 345 นะครับ ผ่านหน้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ จากนั้นวิ่งไปตามถนนรังสิตนครนายกนะครับ ผ่านถนนเลียบคลองมาได้ก็สามารถขับง่ายขึ้นนะครับ รถไม่เยอะ
อย่าบอกว่าพี่ขุนนารานครนายกนะ ใช่ไหม
อะไรนะ
ใช่ อันนั้นมี ของช่องลมอ่ะ ใช่ไหม
มีที่เดียวนั่นแหละ ที่เห็นวิวแบบเนี้ย
ลองหาซิ
เห็นไหม เฮ้ย กล้องทำไมเอียงอ่ะ เราจะไปเขาช่องลมกันนะครับ ฮะ นี่บันไดลงเหรอ แล้วก็เดินเลียบทาง ไม่มีลมเลย ให้ตายเถอะ
แต่แสงมันสวยมากเลย
อยากถ่ายก็ถ่ายเอาเองนะ
ดูดิ ดูดิ ดูแสงดิ
เอ๊ะสวย
สวยนะ สูงไม่สูงไม่รู้ นำเพื่อนแล้วอะ
ไม่รู้อะ ไม่เดินไปเท่าไหร่ก็ไม่ถึงนะทีนะฮะ
240ใช่แหละ
พี่พลอยกลับไม่เดินเองเลยวะ
รองเท้าค่ะ
ไม่ใช่ใช่เขามาจริงๆด้วย
เขาคนมากนะคะ
ใกล้กว่า
รู้สึกว่า
เดินเท่าไหร่ก็ไม่ถึงนะที
อาชีพใหม่เลยแหละ
ทำแน่ๆเลยยังไง
คำแล้วเนี่ย คำแดดแล้วเนี่ย
มองเหมือนอยู่ใกล้ๆนะ
มันไม่ใกล้จ้ะ
ปลายสะพานเนี่ย
ใกล้จ้ะ
ปลายบันไดเนี่ย
แล้วกันนะคะ
จะได้ขึ้นเรือแล้ว
แบบหอบ
เดี๋ยว ไม่ครับว่าอยากกระโดดน้ำจริงๆเลย
โอ้แต่น้ำใสเนาะดูดิ
ขึ้นเลยครับ
ไม่ใช่มาตกน้ำตอนนี้
เฮ้ย
นี่แหละ
อ่า
ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่องทางที่สั้นแล้วเนาะของการเที่ยว
ทางโน้นก็มีคน นี่คันที่สองตามเรามา
เราเดินเข้าไปข้างในนู่นใช่ไหม
ใช่ เตะเหรอ เฮ้ย เป็นลานกว้างเนาะ
เดินทางไหนเนาะ
ไอ้ ที่เป็นน้ำตกอยู่ทางโน้นใช่ไหมเราต้องขึ้นเรือกลับไปใช่ไหม
ไม่รู้เขาจะให้เราลงหรือเปล่า
ลงสิ
นี่ไงที่เขาบอกนี่ก็ต้นไม้
ต้นไหน เขาว่าให้เดินไปไกลๆใช่ไหม
ไม่รู้จุดน้ำตกจุดไหนก็เขาบอกจุดน้ำตกเราเดินมาแล้ว
อ๋อเขาให้มาที่ไกลก่อนแล้วค่อยขากลับก็
ไม่รู้เหมือนกัน เราลองเดินไปตรงนั้นดู ถ้าตราบใดที่เขาบอกว่า ห้ามไปนี่เราก็ยังไปได้
เฮ้ย <laughs> เขาก็คงจะติดป้ายบอกว่า แต่มันก็มีคน รอยคนเดินไปนะ
ถ้าเขาไม่พูดก็ไม่รู้
ก้อน ก้อนหินก้อนใหญ่ๆ
ไม่ว่าทำไมนะ
จะวิ่งทำไม